ปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์ซื้อหุ้นญี่ปุ่นเพิ่มอีกแล้วนะคะ แล้วเราล่ะจะซื้อหุ้นญี่ปุ่นกี่โมง แล้ววันนี้นะคะจะมาอัปเดตหุ้นญี่ปุ่นที่คุณปู่เนี่ยเข้าไปถือกันนะคะ ว่ามีสัดส่วนอยู่ที่เท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์กันบ้างค่ะ แต่ก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องทางของ SBI Thai Online ไว้เลยนะคะสำหรับหุ้นที่ไอจะพูดถึงเนี่ยจะอยู่ในกลุ่มของโซโกโชชะค่ะ เป็นหุ้นที่มีขนาดใหญ่นะคะที่ประเทศญี่ปุ่น และภายในแต่ละบริษัทเนี่ยก็จะมีธุรกิจหลาย ๆ ธุรกิจรวมกันอยู่ ซึ่งคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์เองนะคะ เคยมีการเข้าไปเก็บแล้วก่อนหน้านี้ แต่ว่าตอนนี้นะคะก็ได้มีเอกสารที่ยื่นต่อกระทรวงการคลังที่ประเทศญี่ปุ่น ระบุว่าสัดส่วนการถือหุ้นเนี่ยมีการเพิ่มขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหุ้นตัวแรกค่ะ นั่นก็คือ Mitsui & Co
และสัดส่วนในการถือหุ้นเนี่ยก็เพิ่มขึ้นมาเป็น 9.82% จากเดิมที่มีหุ้นอยู่ 8.09%ค่ะ รหัสหุ้น Mitsui & Co คือ 8031 นะคะ ราคาปัจจุบัน 2,980.1 เยนค่ะ มี upside ห่างจาก target ที่นักวิเคราะห์ Global ให้ไว้อยู่ที่ 30.1% 2 Mitsubishi Corporation สัดส่วนเพิ่มขึ้นเป็น 9.67%จากเดิมถือหุ้นอยู่ที่ 8.31%ค่ะ รหัสหุ้น Mitsubishi Corporation คือ 8058 ค่ะ ราคาปัจจุบัน 2,830.9 เยน และถ้าเทียบกับราคากลางที่นักวิเคราะห์ให้ไว้นะคะ ก็จะมี upside เหลืออยู่ราวๆ 22.1%ค่ะ 3 บริษัท Sumitomo Corporation มีการถือในสัดส่วนที่เพิ่มขึ้นเป็น 9.29%จากเดิม 8.23%รหัสหุ้นก็คือ 8053 ค่ะ จากราคาปัจจุบันมี upside ราวๆ 17.4% 4 บริษัทอิโตชูคอร์ปอเรชั่นเพิ่มเป็น 8.53%จากเดิมถืออยู่ที่ 7.47%รหัสหุ้นอิโตชูคือ 8001 ค่ะ ราคาณปัจจุบันนี้ห่างจาก target กลางที่นักวิเคราะห์ให้ไว้ 17.5%และ 5 บริษัทมารุเบนิมีการถือในสัดส่วนเพิ่มขึ้นเป็น 9.30%จากเดิมถืออยู่ที่ 8.30%รหัสหุ้นของมารุเบนิก็คือ 8002 นะคะ ราคาตอนนี้ห่างจาก target กลางที่นักวิเคราะห์ให้ไว้ราวๆ 19.7%
หุ้นแต่ละตัวเนี่ยไอ้ก็เคยทำคลิปเอาไว้ก่อนหน้านี้ด้วยเพื่อนๆสามารถที่จะไปไล่ดูได้เลยนะคะ ย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้าที่ไอ้ทำไว้ได้ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าใครนะคะที่บอกว่าหาไม่เจอเนี่ยก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้เพื่อสอบถามได้ ส่วนใครที่อยากจะลงทุนหุ้นญี่ปุ่น สามารถที่จะเปิดพอร์ตลงทุนหุ้นญี่ปุ่นกับทางสบายโต Global Trade ได้นะคะ แต่ก่อนอื่นเนี่ยจะต้องเปิดพอร์ตหุ้นไทยก่อน ใครที่มีพอร์ตหุ้นไทยอยู่แล้วนะคะ ก็สามารถที่จะเข้าไปที่เว็บไซต์ เพื่อยื่นขอเปิด Global Trade ได้เลยนะคะ ย้อนกลับไปดูคลิปที่ไอ้ทำไว้ก่อนหน้าได้เช่นเดียวกันทำไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับวันนี้เนี่ยก็หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากข่าวนี้ อัปเดตให้เท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ